สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบเจอกับเอมมี่อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้นะเอมมี่จะมาอัปเดตรถน่าใช้งานนะคะเป็นรถเก๋งอีโคคาร์นะคะเป็นแบรนด์ที่คู่คนไทยมาอย่างนานเลยนะคะสำหรับคันนี้เลย Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง G Plus ปี สิบเก้า ไมล์วิ่งหลักหมื่นโลนะคะที่สำคัญเลยนะ สีน้องน่ารักมากนะคะ สีเขียวเลมอนนะคะบอกเลยว่าเป็นตัวพิเศษสีพิเศษของทาง Toyota Yaris เขานะคะ ออปชั่นบอกเลยไม่ต้องพูดถึงนะคะเป็นอีโคคาร์อีกหนึ่งรุ่นนะที่ออปชั่นมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะคันนี้นะคะราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน บาทต่อเดือนนะคะสามารถจัดได้สูงสุด เจ็ด ปีไปสี่งวดนะคะ เดี๋ยวเราพาไปไล่ชมกันเลยนะคะว่ารถคันนี้น่าใช้งานยังไงนะคะ ไปกันเลยค่ะ คันนี้นะคะไฟหน้าเป็นไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะบอกเลยว่าเป็นโฉมหน้าใหม่น่าใช้งานมากๆนะคะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะมีไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light ให้ด้านล่างนะคะแล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ด้านล่างนะคะ ส่วนกระจังหน้านะคะเป็นกระจังหน้ารังผึ้งสีดำขนาดใหญ่นะคะซึ่งตัดกับตัวรถสีเขียวนะ บอกเลยว่าน้องน่ารักมากนะคะ ที่สำคัญเลยเป็นปี สิบเก้า ปี สิบเก้า นะคะรถปี สิบเก้า เนี่ยนะคะเครื่องยนต์ต่างๆก็จะ boost มาใหม่แล้วนะ ขับขี่ได้แบบ เร็วขึ้นแรงขึ้นนะคะ ที่สำคัญเลยประหยัดน้ำมันมากด้วยนะคะ รุ่นนี้บอกเลยว่าน่าใช้งานนะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ถึงน้องนะคะจะเครื่องยนต์แค่ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี แต่น้องสามารถวิ่งได้ทั่วประเทศเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าเรากล้าการันตีแน่นอนนะคะว่ารถที่เราขายเนี่ยคุณภาพดีแน่นอนลูกค้าใช้เงินซื้อมาเนี่ยไม่เสียดายเงินแน่นอนค่ะนะคะคันนี้นะคะเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะเป็นล้อแม็กอลลอยนะเป็นแม็ก ของ Toyota Yaris นะเป็นแม็กตัวท็อปนะคะซึ่งเป็นแม็กสีบรอนซ์นะคะสีบรอนซ์ขาวสีบรอนซ์นะคะตัดกับสีเทาดำนะสวยงามเลยนะคะพร้อมยางปี หนึ่งเก้า ยางนี่มากับตัวรถเลยนะคะ สวยงามนะคะไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างสองฝั่งนะคะ คิ้วกันศาสตร์มีมาให้ด้วยนะคะของ Toyota Yaris นะฟิล์มเนี่ยฟิล์มประมาณ หกสิบแปดสิบ นะ บอกเลยว่าใครที่ชอบอะไรที่เป็นการเป็นส่วนตัวเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนคันนี้นะคะ ที่เปิดประตูเป็นโครเมียมแท้นะคะ ภายในบอกเลยว่า Amazing สุดๆนะคะ ประตูฝั่งคนขับเนี่ยเป็นสีดำนะคะ เดินได้ด้วยสีแดงนะคะ ส่วนกระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้านะคะ กระจกคนขับปรับออโต้ค่ะ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกมองข้างกับไฟฟ้าค่ะ คันนี้นะคะเป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะ หรือเป็นปุ่ม push start นั่นเองค่ะนะคะ บอกเลยว่าทันสมัยแน่นอนนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ มี multifunction นะคะ สามารถรับสายวางสายได้หมดเลย เปลี่ยนเพลงเลื่อนเพลงเลื่อนเมนูต่างๆ ได้ที่พวงมาลัยเลย control ได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ มาค่ะ เบาะนะคะ คันนี้เป็นเบาะหนังนะ จากศูนย์เลยเบาะเดิมแท้นะ เดินด้ายสีแดงนะคะ เป็นเบาะหนังที่ระบายความร้อนได้ดีนะคะ ที่พักแขนนะคะมีที่ชาร์จแบตให้นะคะ นี่ค่ะที่ชาร์จแบตเกียร์ออโต้นะคะบอกเลยว่า Toyota เนี่ยเกียร์เขา แบบเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะเป็นเกียร์ขั้นบันไดนะคะซึ่งเราจะไม่งงแน่นอนค่ะนะคะ หน้าจอของ Toyota นะติดตั้งจากศูนย์เลยนะตัวนี้บอกเลยว่าแอปพลิเคชันเนี่ยครบเลยบลูทูธนะอะไรต่างๆคือเชื่อมต่อตรงนี้ได้เลยค่ะ แอร์ออโต้นะคะคันนี้แอร์ออโต้นะคะ นี่เลยค่ะ Toyota Yaris หนึ่งจุด สอง G Plus ปีสิบเก้า ไมล์วิ่ง ห้าหมื่นเจ็ดพัน โลรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะคะราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนไปเลย แปดพัน บาทนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวเราพาชมผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างดีกว่านะห้องผู้โดยสารด้านหลังบอกเลยว่าค่อนข้างกว้างนะ Toyota Yaris นะกว้างนะคะ ไม่อึดอัดแน่นอนนะคะ สวยงามนะบอกเลยว่าใครที่กำลังหารถใช้คันแรกนะคะ อยากได้คันเล็กๆน่ารักจอดสบายๆ Yaris ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ นะคะที่สำคัญเลยน้องเนี่ยตัวตัวจริงน้องเนี่ยสีเขียวสวยมากนะออร่ามากจริงๆค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะไฟท้าย แอล อี ดี นะคะไฟท้าย แอล อี ดี นะมีเซ็นเซอร์หลังให้สองจุดนะคะคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุด สอง จี สเปคตัวท็อปเลยนะคะ สวยงามค่ะนะคะเรานะคะ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศนะคะบริการเซ็นไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศนะคะเราไม่มีค่าบริการนะบอกเลยว่าฟรีเพียงแค่ลูกค้าจองล็อกรถคันนี้ไว้นะคะแล้วก็เตรียมเอกสารได้เลยและที่สำคัญตอนนี้นะคะเรามีบริการส่งรถสไลด์ฟรีทั่วประเทศนะคะ หมดเขตวันที่สิบสี่เมษายนนี้นะคะรีบจองเข้ามาล็อกสิทธิ์กันเลยนะคะ โอเคใครที่สนใจ Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุด สอง G Plus คันนี้นะคะปีสิบเก้าติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก เบอร์เอมมี่แอดไลน์ก็ได้นะคะหรืออยากมาลองขับนะคะมาได้เลยที่เสรีไทยซอยเก้าสิบห้าเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะมาได้เลยนะคะของเราตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยนะคะอยู่ติดริมถนนเสรีไทยเลยนะคะมุ่งหน้าไปทางมีนบุรีก่อนถึงซีแยกมีนบุรีนะคะเปิดทุกวันนะเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงครึ่งนะคะสังเกตง่ายๆเลยนะคะก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ